สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทางตำลาวครับผมตำลาวเป็นน้ำกันครับพี่น้องเนาะ ครับงวดวันที่ 25 พฤศจิกายน 67 ครับ เป็นคลิปร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะครับเซียนใดเพิ่นมาก่อนก็จะนำเสนอให้พี่น้องซี่ก่อนครับผมมีเวลาอีก มื้อนี้กับมื้ออื่นครับพี่น้องเนาะตำลาวไปนำกันครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมพบกับ4สำนัก4เซียนครับผม ปู่ขุนกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะตำลาวปู่ขุนครับแม่นคือกันเด้อครับพี่น้องปู่ขุนอย่าเผลอครับผมครับแล้วก็อีก3สำนักก็จะมีพี่ประกายครับผม10หน่วยเดินดีครับผมแล้วก็ อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะรวมไปถึง อาจารย์สุเมธครับผม4สำนักในคลิปนี้ครับผม ครับลองเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ครับสำหรับ พี่น้อง FC ที่ รอคอยเหล็กพ่อแสวงครับผมตำลาวพ่อแสวงมื้อนี้พ่อยุทธครับผมมีเวลาได้ มานำเสนอสู่พี่น้อง FC ครับผม ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องตำลาวพ่อแสวงครับ งวดนี้พ่อ มาจัดเต็มให้ครับผม เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ตำลาวซีสำนักครับผมนำเชียร์ พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปู่ขุนพี่ประกายอาจารย์เอและกะ อาจารย์สุเมธเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์ พารวยส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะก็ติดไว้เด้อครับผมแนวทาง ลาวกับนำเชียร์ พารวยครับผม ครับไปรับชมรับฟังคลิปรวมเซียนสี่สำนัก กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ ตำลาว สำนักแรกครับพี่น้องเนาะ พี่ประกายครับผมพี่ประกายตำลาวสำนักแรกพี่ประกายครับ หมวดว่าหันลงลางครับผมเลขเพิ่น9449ครับ ลงลาง ครับ งวดนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะเลขเพิ่นบ่หลายคู่เด้อครับผมแต่จับชุดเต็มครับพี่น้องเนาะสามารถที่จะ ใส่บนลางได้ครับผม ครับสำหรับตำลาวพี่ประกาย25พย67ครับ10บน ได้1กับ2นะครับผม หน่วยบนได้7กับ9เน้นไปที่9ครับ วันนี้ก็มาชุด2ตัว บนครับผม2ตัวบน7 9โทษที่ครับผม1 7 1 9 2 7 2 9ครับผม เน้นไปที่19และ29ครับเน้นไปที่19และ29นี่แหละครับผม ตำลาวพี่ประกายสำนักแรกครับพี่น้องเนาะครับ พิจารณาเบิ่งไปน้ำกัน ครับมักลางกับใส่ลางน้ำเด้อครับผม ครับ17 19 27 29ครับ เน้นหลัก9ครับ ต่อมาอาจารย์เอครับผมว่าหันกับเขาตัวเด่นซีครับพี่น้องเนาะประกบคู่บ่เขาครับ งวดนี้เพิ่นก็จัดชุดเต็มให้ครับผมกันพลาดกัน สลับไปครับผม มีชุดเต็มครับพี่น้องเนาะทั้งชุดพิเศษนำตำราวอาจารย์เอปันโชคครับผม25พฤศจิกายน67เด่นบนล่าง5 6 7 8ครับ2ตัวบนล่าง85 86 83 80 84 87 89ครับผม ครับ ตัวเน้นเพิ่นสิมี85 86 87ครับพี่น้องเนาะเน้น3คู่ แล้วก็มาเลขติดบนล่าง0กับ1ครับผม เลขติดบนล่าง0กับ1เน้นไปที่0ด้วยครับผม เพิ่นก็เลยจัดชุดพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะจัดชุดพิเศษให้05 03 04 07 09และ06ครับ เน้นไปที่05 07และ06นี่แหละครับพี่น้อง ตำลาวอาจารย์เอครับผม เอาครับพี่น้องปู่ขุนกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะปู่ขุนกลับมาแล้วครับ วันนี้ปู่ให้เลขวิน1 3 4 5 6 8ครับผม1 3 4 5 6 8เลขวิ่นกันในนี่แหละครับผม ครับวิ่งลูด8ได้ครับผมวิ่งลูด8ครับพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาปูเข่าเก่าซีได้ครับผมเก่าซีซีเก่าครับ2ตัวบนล่าง15 16ครับผม63 64 85 83เน้น85และ83ครับผม ชุด3ตัวบน8 1 6 5 8 3 3 8 5ครับผมนี่นะครับพี่น้องเนาะ เน้นไปที่385ปูขุนเด้อครับผม พี่น้อง FC จะเบิ้งเลขวินเพิ่นก็ได้ครับผม1 3 4 5 6 8เพิ่นก็วินถึง2ตัว3ตัวครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอา ครับ ทีเด็ดปูขุนครับผม แล้วก็ ตำราวอาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะตำราวอาจารย์สุเมธ ครับ เด่นบนล่าง1กับ2เน้นไปที่1ครับ2ตัวบนล่าง19 14 24 29และ12ครับ เน้นไปที่19และ29ครับ รู้สึกว่าเลขของ อาจารย์สุเมธนี่จะคล้ายๆพี่ประกายด้วยครับผม นี่ครับ 1 กับ 2ครับพี่น้องเนาะ เด่น 1 กับ 2คือกัน แต่ว่าของพี่ประกายเป็น 10 บน ประกบคู่กันมากกับมีความใกล้เคียงกันชนกัน 19 กับ 29เน้นเหมือนกันพร้อมครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่น่าสนใจได้ครับพี่น้อง เลขชนกันครับ ส่วน อาจารย์ เอนี่จะ ชนกับปู่ขุนครับพี่น้องเนาะใกล้เคียงกัน ครับ อาจารย์เอมันจะมี85 83ครับปู่ขุนก็มี85 83คือกัน นี่นะครับผม สี่สำนักครับผมอาจารย์เอกับปู่ขุนนี่ชนกันได้ครับผม85 83ส่วนพี่ประกายชนกับ อาจารย์สุเมธก็คือ19กับ29ครับผม นี่ครับพี่น้องเนาะแยกเป็น2ชุดที่ชนกันครับผม ครับพี่น้องครับผมครับ สี่สำนักครับพี่น้องเนาะมีความคล้ายคลึงกันอยู่ครับผมแยกเป็น สองกลุ่มครับผม ครับสองกลุ่มสองเซียนที่มาชนกันก็จะเป็นพี่ประกายกับอาจารย์สุเมธครับผม อีกชุดหนึ่งจะเป็นของ อาจารย์เอปันโชคกับปู่ขุนนะครับผมครับเอาพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะ เลข4คู่นี่ก็คือ85 83 19 91 92ครับผมนี่คือ4คู่ที่ ชนกันครับผมที่เกามาเชียร์ ได้ให้พี่น้องเบิ้งมาหันละครับผมพิจารณาเบิ้งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับผม เอาถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ครับในงวดวันที่25 พฤศจิกายน 67 ตำลาว 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ